สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมพาแขกรับเชิญมานะครับคุณนุชครับเราเราบอกว่าอย่าเพิ่งทำอินดีมถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังก่อนครับว่าทำไมถึงอย่าเพิ่งทำนะครับเอาจุดเริ่มต้นของเราก่อนเราทำมานานหรือยังครับคุณนุช
ช่วงระหว่างเตรียมตัวก็ประมาณหนึ่งเดือนเนาะมันก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นแหละ
ก็พูดไปเลยไม่มีอะไรต้องอาย
เออ ไม่มีเงิน
เออ
อยากได้เงิน
เออ
ค่าเทอมลูกค่าบ้านค่ารถคดีเช็คมันพลุงพลังอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะไปหาตรงไหน
เออ คือเราเป็นนักธุรกิจกันมานานแล้วหลายหลายสิบปีละ
ใช่
สร้างหนี้มาได้ระดับหนึ่ง
เออก็ล้มลุกคลุกคลานสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเหมือนเหมือนทุกๆท่านนั่นแหละค่ะ
อ่ามันเป็นแรงกดดันที่เราเป็นวายของเราว่าเฮ้ยแล้วจะทำงานอะไรที่จะใช้หนี้ได้จะไปทำงานประจำเกินกว่าที่งานประจำจะเคลียร์ได้อ่ะ
อืม ใช่ ใช่สำคัญเลยคือมันจะต้องทันเวลาเราด้วยอ่ะเพราะเวลามันก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆเราไปขอผ่อนผันอะไร
อืม ไม่ได้แล้ว
กับเจ้าหนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
คือบ้านเนี่ยก็ก็กำลังจะโดนยึดแล้ว
ใช่รอบที่สองนะจ๊ะไม่ใช่รอบแรกนะจ๊ะ
นะครับ รอบที่สอง มันก็เลยกลายเป็นแรงกดดันของพวกเราครับที่บอกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพอโอกาสของอินดีมเข้ามาคุณนุชได้ฟังโอกาสอินดีมแล้วคุณนุชรู้สึกยังไง
ปล่อยผ่านไม่ได้โอกาสนี้ต้องคว้าเอาไว้
แล้วเราก็เริ่มต้นทำกันเต็มที่
ใช่ใช่
ตอนแรกๆเราก็ใช้งานออนไลน์ก่อนทำไมถึงใช้ออนไลน์
เพราะเราไม่มีตังค์ไปไหน
เราไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์เติมน้ำมันใช้งานออนไลน์เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ เฟซบุ๊ก บ้างละโทรหาเพื่อนคุยกลุ่มไลน์โน่นนั่นนี่นะครับวันนี้ผมอยากจะให้ทางคุณนุชเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเกิดได้ฟังคลิปนี้เรียบร้อยแล้วตัดสินใจด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วแหละเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์เขา
ใช่ ถูกต้อง
เราไม่สามารถไปคว้าออกมาได้ไม่มีทาง
ถูกต้องไม่มีทาง
นะฮะเพราะฉะนั้นตัดสินใจเอาเองว่าฟังเสร็จแล้วเนี่ยจากวายแบบนี้คุณมีภาวะแบบเดียวกันหรือเปล่าคุณมีหนี้สินที่ยังไงก็ใช้ไม่หมดหรือเปล่าคุณคุณมีหนี้สินที่ดอกเบี้ยมันเพิ่มตลอดหรือเปล่าคุณค้างค่างวดรถมาสองงวดหรือยังค้างค่าบ้านมาสองงวดหรือยังถ้าเกิดชีวิตของเราเป็นไทป์เดียวกันเป็นประเภทเดียวกันยินดีด้วยครับคุณเป็นคนมีเครดิต แต่ชีวิตอาจจะพังได้พอฟังเสร็จผมอยากให้ทุกคนได้รู้ครับว่ามันไม่ได้อยากจะมาโชว์อะไรเลยแค่อยากจะมาบอกให้ทุกคนเป็นกำลังใจว่าสามสิบวันของเราที่เราทำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมมาทำเต็มความสามารถออนไลน์เป็นหลักไม่ได้ขับรถไปหาใครเลยคุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ทางไลน์ทาง Facebook อย่างเดียวไลฟ์เนี่ยสนุกมากไลฟ์ตลอดเลยเรามีรายได้เกิดขึ้นรวมแล้วเท่าไหร่
ใช่ค่ะ หกแสนสองหมื่นบาทค่ะ
หกแสนสองหมื่นบาทนะฮะตบมือให้ตัวผมเองครับนะฮะ
<laughs>
<laughs> ตบมือให้คุณนุชด้วยหกแสนสองหมื่นบาทเราตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า
โปรเจกต์ปลดหนี้
โปรเจกต์ปลดหนี้เฮ้ยจากเนื้อหาทั้งหมดของอินดีมเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้เราก็เลยเอามาเป็นพลังแล้วก็เอามาทำจริงๆไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่บอกว่ากูจะปลดหนี้ก็เลยทำไม่ใช่แต่เราปลดหนี้จริงๆ
ใช่ จริงๆค่ะ
เราจ่ายค่าอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ปลดหนี้แรกเลยทดแทนบุญคุณหนี้ที่สองหนี้บ้านที่คดีความรอบที่สองมันจะมาละเรื่องยึดทรัพย์ก็เคลียร์จบเรียบร้อย
ครับ อืม ตอนนี้รอโฉนดอย่างเดียวแล้ว
ใช่หนี้ที่สาม
อืม
เป็นหนี้คดีเช็คนุชจะเป็นไทยแล้
คดีเช็ค คุณนุชเคยจะต้องเกือบติดคุก
ว ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขียนเช็คเอาไว้แล้วก็เด้งตอนนั้นลืมดูว่าเช็คมันติดสปริงอยู่เพราะมัน
ดึงดึงดึง
<laughs> จ่ายได้หมดเลยพอมีตังค์ปั๊บยังออนไลน์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่มีตังค์เติมน้ำมัน
ออฟไลน์มากขึ้น
ก็เลยขับรถมาเที่ยวหาพี่ๆ
พี่ๆเรา
ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาเป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะทำอินดีมดีไหมคุณนุชคิดว่าไงควรทำไหมธุรกิจนี้
รีบตัดสินใจเลยค่ะ
อืม
ในฐานะแม่บ้านคนหนึ่งเลยค่ะแม่บ้านส่วนใหญ่เราจะต้องดูแลทุกอย่างค่าใช้จ่ายในครอบครัวส่วนใหญ่พ่อบ้านเขาไม่ค่อยมารับรู้กับเราให้เรามองไปที่รอบๆตัวเราค่ะถ้ามีลูกน้อยๆอยู่มองหน้าเขาแล้วตั้งเป้าเลยว่าเราจะอยู่ที่นี่ที่อินดีมเนี่ยเพื่อทำให้ลูกของเราสบายที่สุดไม่ให้ตกอยู่ในภาวะเดียวกับเราคิดแค่นี้พอค่ะเพราะนุชเชื่อว่าพลังของผู้หญิงเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเลยล่ะอย่าเก็บมันเอาไว้อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้พวกคุณทำได้ทุกคนค่ะถ้าคุณตั้งใจ
สรุปแล้วคุณนุชบอกว่าไม่ต้องทำ
ทำสิทำต้องทำต้องทำค่ะ
แต่ละคนที่เป็นแม่บ้านเขาก็จะมีแรงกดดันของเขา
อืม ใช่
นะมีความอึดอัดของเขาคุณนุชไม่ใช่นักพูดครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนผมนะฮะผมเป็นนักพูดแต่ผมอยากให้ทุกคนที่ไม่ใช่นักพูดได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ต้องเป็นนักพูดหรอกแค่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอคุณก็ปลดหนี้ของคุณได้หนี้ที่คุณสร้างกันมาทั้งชีวิตนั่นนะบางครั้งเรื่องที่คุณอคติที่สุดในชีวิตอาจจะปลดหนี้ให้คุณได้ก็เป็นได้
ใช่ ถูกต้อง
ก้าวข้ามอคติของคุณงานเครือข่ายมันไม่ดี เอ็ม แอล เอ็ม มันโดนหลอกแม่ทีมันไม่ได้เรื่องบริษัทเปิดแล้วก็ปิดศึกษาเรื่องราวของอินดีมดีๆว่ามันจะยิ่งใหญ่ระดับนี่มันธุรกิจระดับโลกนะฮะเราสองคนพร้อมจะเป็นเครื่องมือนะครับแล้วก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพี่ๆทุกคนผมไม่ต้องเล่นหวยรวยหุ้นครับแต่พวกผมจะมีรายได้เข้ามาทุกวันศุกร์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วมันไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยจะบอกให้อย่าเพิ่งทำอินดีมถ้ายังไม่ได้ฟังอย่าเพิ่งไปตัดสินอินดีมถ้ายังไม่ได้ฟังหลังจากฟังแล้วพี่ๆจะคิดว่ายังไงเพื่อนๆน้องๆจะคิดกันว่ายังไงก็สุดแล้วแต่ละพบกับพวกเราได้ในโลกออนไลน์แล้วก็พบกับพวกเราเวลาคุณอยากจะเลี้ยงข้าวเรานะฮะเราจะไปเจอคุณที่บ้าน
ใช่ ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้เราสองคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ